5 ราศีดวงดีมากในเดือนกันยายน 2568 นี้ 5 ราศีที่ดวงจะพุ่งแรงที่สุดในเดือนกันยายนนี้ โดยให้คะแนนตามลำดับความเฮง บอกเลยว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์รออยู่เพียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินหรือความรัก ใครที่กำลังรอข่าวดีอยู่ เดือนนี้อาจเป็นเดือนของคุณก็ได้ อันดับ1ราศีเมถุน เดือนนี้ดวงดีแบบเกินต้าน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องงานที่เตรียมตัวจะได้โปรเจกต์ใหญ่ หรือเลื่อนตำแหน่ง นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆ บอกเลยว่าดวงตังยืนหนึ่งสุดๆ อันดับ 2 ราศีกรกฎ ดวงการเงินพุ่งแรง เป็นช่วงเวลาที่รายรับจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นจากงานหลักหรืองานเสริม ใครที่เคยมีปัญหาเรื่องการเงินจะเริ่มคลี่คลาย และมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝัน อันดับ 3 ราศีธนู ความรักและการเดินทางโดดเด่นสำหรับคนโสด มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจจากการเดินทาง ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยว เพื่อพักผ่อนและเติมพลัง อันดับ 4 ราศีพฤษภ การงานและการลงทุนโดดเด่น เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเจรจาธุรกิจหรือการลงทุน ใครที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ บอกเลยว่าเดือนนี้มาถูกทางแล้ว นอกจากนี้ยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ อีกด้วย อันดับ 5 ราศีสิงห์ ดวงดีเรื่องสุขภาพและผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพ จะเริ่มดีขึ้นและแข็งแรงมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องงานและการเงินทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้น